สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเล็กนะคะ จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องลูกหมูสามตัว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ มีแม่หมูอยู่หนึ่งตัว เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหม เห็นลูกมันไหม ลูกมันมีอยู่กี่ตัวคะ เด็กๆช่วยกันนับก่อนเร็ว มีอยู่กี่ตัว เด็กๆนับเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่งแล้วอะไร สอง สองแล้วอะไรคะ สามนะคะ มีลูกหมูอยู่สามตัวนะคะ แม่ก็ได้บอกกับลูกว่า เจ้าลูกเอ้ย เจ้าลูกของแม่ ตอนเนี้ยแม่แก่แล้ว แม่ไม่รู้ว่าจะได้อยู่กับเจ้าไปอีกนานแค่ไหน แม่ก็อยากให้เจ้าไปปลูกบ้านเป็นของตัวเอง เจ้าจะได้มีบ้านอยู่ ว่าแล้วลูกหมูทั้งสามตัวก็ได้ตกลงกับแม่ โดย เจ้าคนพี่นะคะ ตัวพี่ใหญ่ก็บอกว่า ได้ครับแม่ได้ครับ เดี๋ยวผมอะจะไปปลูกบ้านตามที่แม่บอกนะครับ ส่วนเจ้าหมูตัวกลางก็บอกว่า ได้ครับได้ครับ ผมสัญญา เดี๋ยวผมจะทำตามที่แม่บอกเลย ส่วนเจ้าน้องตัวเล็ก เย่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 ด้วยความดีใจกระโดดใหญ่เย่เย่เย่เราอะจะได้ไปเที่ยวในป่าและเราก็จะได้ไปเที่ยว เย่เย่เย่ว่าแล้วลูกหมูสามตัวก็ตอบตกลงกับแม่ แม่ก็เลยบอก นั้นเจ้าต้องดูแลกันให้ดีๆนะ แม่ไปแล้วนะ ดูแลน้องๆด้วยว่าแล้วแม่ก็เดินจากไป ลูกหมูสามตัวก็เข้ามาคิดเข้ามารวมกัน เอ๊ะเราจะปลูกบ้านด้วยอะไรกันดีนะ ว่าแล้วเจ้าตัวพี่เจ้าตัวพี่บอกว่า อ๋อ เราคิดได้แล้ว เราอะจะปลูกบ้านด้วย ฟาง ส่วนเจ้าตัวกลางตัวกลางตัวกลาง อ๋อ ผมก็คิดได้แล้วครับ ผมจะปลูกบ้านด้วย ไม้ ส่วนเจ้าน้องคนเล็ก โอ้ย ยังคิดไม่ออกเลย ทำยังไงดี ว่าแล้วคิดไปคิดมาก็คิดได้ พี่พี่ครับ ผมรู้แล้วครับ ว่าผมจะปลูกด้วยอะไร ผมจะปลูกด้วยอิฐกับหิน บ้านของผมจะได้แข็งแรง ว่าแล้วทั้งสามตัว ก็เดินกันไปนะคะ เดินกันเข้าป่าไป เพื่อที่จะไปหาวัสดุอุปกรณ์ ทันใดนั้นเองก็ได้อุปกรณ์ครบมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาช่วยกันปลูกบ้านนะคะ ช่วยกันปลูกบ้าน พี่คนโตปลูกบ้านเสร็จแล้วนะคะ บ้านของพี่คนโตปลูกด้วยอะไร เด็กๆจำได้ไหมเมื่อกี้พี่คนโตบอกแล้ว พี่ตัวโตบอกแล้วจำได้ไหมคะ ปลูกด้วยฟาง ส่วนตัวกลางเด็กๆจำได้ไหมคะ เขาบอกว่าเขาจะปลูกด้วยอะไร เขาจะปลูกด้วยไม้ ส่วนน้องคนเล็กน้องคนเล็กเลย ที่คิดนานนะเพื่อนเลย ปลูกด้วยอะไรคะ ปลูกด้วยอิฐ อิฐนะคะทั้งสามตัวก็ สร้างบ้านกันอย่างมีความสุขและก็สำเร็จ ลูกหมูทั้งสามตัวก็เข้าไปนอนอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะอย่างมีความสุขเลยต่างคนต่างอยู่ในบ้านของตัวเอง ทันใดนั้นเองก็มีเจ้าหมาป่าเฮ้หมาป่ามาแล้วขอผมมาแล้วครับผมจะมากินเด็กๆผมจะมากินลูกหมูทั้งสามตัวว่าแล้วเจ้าหมาป่าเห็นบ้านแต่ละหลังเงียบหมาป่าก็เลยเดินย่องมาหยุดที่บ้านของ ลูกหมูด้วย ด้วยที่สร้างด้วยฟางแล้วเจ้าหมาป่าก็เคาะประตู เจ้าตัวพี่เจ้าตัวพี่สุดก็บอกเอ๊ะใครมาเรียกพอเจ้าตัวพี่ ตัวพี่โตที่สุดเปิดประตูมาก็เห็นหมาป่ายืนอยู่ตัวพี่ก็รีบปิดประตูดังปังเจ้าหมาป่าด้วยความตกใจหมาป่าบอกโอ้ยทำไมมันปิดแรงขนาดนี้น่ากลัวจังเลยว่าแล้วหมาป่าก็บอกว่าแต่เราอะจะต้องกินมันให้ได้เดี๋ยวเราอะจะรวบรวมพลังลมปราณแล้วเราก็จะเป่าบ้านให้พังเดี๋ยวเราจะได้กินแน่ๆเลยว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็นับหนึ่งสองสามเป่าปูดบ้านนั้นเป็นยังไงรู้ไหมคะเด็กๆบ้านนั้นด้วยความที่หมาป่าเป่าลมแรงพัดบ้านไปเลยเห็นอะไรคะเห็นลูกหมูด้วยความตกใจลูกหมูก็เลยวิ่ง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  ไปที่บ้านพี่ พี่คน น้องคนกลาง วิ่งไปที่บ้านน้องคนกลางแล้วก็ไปเคาะประตู เปิดประตูให้พี่ด้วยเปิดประตูให้พี่ด้วยหมาป่ามันมามันจะมาดักกินพี่ว่าแล้วเจ้าน้องคนกลาง ก็รีบเปิดประตูให้พี่เข้าไปพี่เข้าไปแล้วเข้าไปอยู่ด้วยกันอ้าวเข้าไปอยู่ด้วยกันหมาป่าก็เลยเดินไปใกล้ๆอีกเดินไปใกล้ๆเดิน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 ไปใกล้ๆบ้านหมาป่าบอกว่าบ้านนี้ก็น่าจะพังง่ายหมาป่าก็เลยเป่าเป่าอีก ปูด ปูดปูดปูดทีนี้บ้านก็เหมือนบ้านหลังแรกเลยมันทำอะไรคะ มันสร้างด้วยไม้มันเบามันก็เลยปิวปิวหายไปเลยทีนี้หมูทั้งสองตัวด้วยความตกใจก็วิ่ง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 หนีหมาป่าวิ่งหนีวิ่งหนีนะคะแล้วก็ไปเรียกน้องน้องน้องเคาะประตู เคาะประตู น้องน้องช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยน้องก็ยังไม่ตื่นน้องก็หลับอยู่ก็เคาะประตูอีก ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยหมาป่ามันมาหมาป่ามันจะมากินพี่ด้วยความตกใจน้องคนเล็กก็เลยเปิดประตูให้ ลูกหมูทั้งสามตัวเข้าไปอยู่ในบ้าน หมาป่าก็บอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยบ้านหลังที่สามง่ายจะตายเราเป่ามาแล้วสองหลังอีหลังเนี้ยเราจะเป่าอีกหลังนึงมันจะเป็นอะไรไปว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็เป่าปูด ปูด ปูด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 จนหมาเป่า เป่าเป่าปูดปูดปูด เป่าจนหมดแรงเหนื่อยก็เลยนอนก็เลยบอกทำไมบ้านหลังนี้มันเป่ายากเหลือเกินว่าแล้วหมาป่าก็ ลุกขึ้นได้ คิดใหม่ คิดใหม่อ้าวบ้านหลังนี้มีปล่องไฟเดี๋ยวเราอะจะขึ้นทางปล่องไฟแล้วลงไปจับลูกหมูทั้งสามตัวกินว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็ขึ้นไปที่ปล่องไฟ ขึ้นไปกระโดดกระโดดลงไปทางปล่องไฟปุ๊บ กระโดดไปแต่ลูกหมูฉลาดกว่าลูกหมูว่าปล่องไฟอะ มันมีเชื้อเพลิงลูกหมูก็เลยจุดไฟ จุดไฟเพื่อที่จะผิงหนาวทันใดนั่นเองเจ้าหมาป่ามันไม่รู้มันเลยกระโดดลงไปแล้วมันก็หางมันก็ไหม้แล้วมันก็เลยวิ่งออกมาทางประตูแล้วก็วิ่งหนี วิ่งหนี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 เข้าป่าหายไปเลยวิ่งหนีเข้าหายเข้าป่าหายไปเลยลูกหมูทั้งสามตัวก็ออกมาออกมาจากบ้าน อ้าวออกมาไม่มีหมาป่าแล้วก็กอดกันอย่างมีความสุขแล้วก็พูดกันว่าไม่ว่าเราจะทำอะไร ในโลกนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด หลังจากนี้เราก็จะไม่ขี้เกียจแล้วเราก็จะต้องช่วยกันทำทุกสิ่งทุกอย่างและแล้วหมูสามตัวก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมคะถ้าสนุกเดี๋ยวติดต่อติดตามตอนต่อไปเรื่องใหม่ของคุณครูเล็กได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ